ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่คู่สู่คนครับ ผมก็ขอสวัสดี คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเชียงคานเองก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิถีชีวิตชาวนาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาตีข้าวเพื่อสิเอาไปเป็นข้าวเหนียวครับพี่น้อง เฮาคัดอยู่ทุ่งนาเลยครับ เกี่ยวแล้วก็ดึงออกครับพี่น้อง พอมันแห้งเฮาก็มาตีเพื่อเฮ็ดข้าวเหนียวครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ดีดคือเขาเนาะ บ่มีเครื่องมือครับพี่น้อง เฮาก็ใช้วิถีชีวิตแบบคนโบราณโบราณครับพี่น้อง เกี่ยวแล้วก็ดึงออก แล้วก็มาทุบเอาเพื่อต้องการแนวพันธุ์ข้าวครับพี่น้อง มาเบิ่งในกันครับ วิธีการทุบข้าวของคนโบราณโบราณของเฮาเนาะ ครับพี่น้องของบ่าวเชียงคาน มาเบิ่งในกันครับ วิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับเนาะ มาเบิ่งในกันครับพี่น้องครับ ทุบนี่คือจะเกี่ยวมาทุบบ่ดูดคือเขา
ทุบไปเอาแนวมัน
โอ้ เอาแนว
เอาก้นหลาย เกี่ยวเอาแนวมันมาทุบเอาแนวมัน
โอ้ ทุบเอาแนวเนาะ ข้าวปน คัดเอาคาต้นเลยบ่นี่
เอาคาต้นเลย
โอ้
คัดเอาจากหน้ามันเลย ว่าในนาต้นหลายก็เลยคัดออก เกี่ยว แต่เอารถดูดเอา เอาไว้เนี่ยเรามันก็สิปนหลายโพด คัดออกมาต่างหาก เกี่ยว เฮ็ดเนี่ยปีหน้า มันบ่ปนหลาย
ปีหนึ่งนี่เฮาใส่แนวจักกระสอบ
นา 9 ไร่ 10 ไร่นี่ก็ประมาณ 5 สอบ 4 สอบ 5 สอบ
9 ไร่ประมาณ 4-5 สอบ ก็เลย
สอบก็ประมาณ 30-40 โล
กระสอบ 40 30 โล ข้าวมันปนหลายก็เลยต้องมาทุบเอาครับพี่น้อง เกี่ยวคัดมาแต่นาเลย เฮ็ดทันครับ แบบโบราณเฮาเนาะ ใส่ระบบโบราณคัดข้าวโดยที่บ่ต้องดีด คัดมาแต่นาเลยแล้วก็มาตีเอาครับพี่น้อง เฉพาะข้าวปลูก
คนก็เอาออกไว้อยู่นา
เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เพราะบ่าวเชียงคานเองก็มือใหม่หัดเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ติดตามบ่าวเชียงคาน บ่าวเชียงคานเองก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อที่ติดตามบ่าวเชียงคานครับผม ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ผู้ที่ติดตามบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ วิธีการคัดเอาข้าวเหนียวครับพี่น้อง ของคนอีสานเฮา ของแบบโบราณโบราณเฮาเนาะ ว่าคัดข้าววิธีของคนโบราณที่บ่ให้ข้าวเฮาปน เฮาคัดแบบใดพี่น้อง เฮาเฮ็ดแบบโบราณโบราณ ก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับ กับบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานนำแน่ครับผม บ่าวเชียงคานเองก็ขอสวัสดีทุกท่านเด้อครับผม บ่าวเชียงคานก็เองบ่มีหยังเนาะ มีแต่คำว่าขอสวัสดีครับผม ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่มาติดตามบ่าวเชียงคานครับผม สวัสดีครับ